ไงบ้างครับบรรยากาศ
ดีค่ะสนุกมากๆเลยก็ถือว่านานๆได้ได้จัดกันทีแล้วก็แบบว่ามีเล่นเกมกันสนุกสนานมากๆ
แต่ก่อนหน้านี้คนก็เห็นว่าเราไปฉลองกันที่มัลดีฟส์
ก็ไปถ่ายหนังสือด้วยค่ะแล้วก็ฉลองวันเกิดถืออยู่ต่ออีกประมาณสองวันค่ะ
มีหนุ่มๆอะไรมาถือเค้กให้ครับ
โอ้ไม่ได้ถือนะตอนอันนั้นคือถ่ายเอาที่หลังแต่ว่าจริงๆแล้ววันเกิดของพี่อีกคนนึงพอดีค่ะก็คือฉลองด้วยกันเลยวันเดียวกัน
คนบอกว่าทริปมัลดีฟของมิ้นนี่สวีทหวานมากๆเลยอะไรอย่างนี้
อื มไม่จริงค่ะคนไปเยอะมากทริปหนูไปกันสิบกว่าคนค่ะ
หวานกว่าเค้กตอนนั้นนะคะน้องมิ้นค่ะ
เออ
<laughs> ไม่ค่ะก็ก็คือปกติไม่มีอะไรเขาก็คือถ่ายอันนั้นถ่ายที่หลัง
<laughs> จะมองหน้าพี่พี่ก็ถามว่า
ระวังเป็นเบาหวานนะคะลูก
อ๋อ
<laughs>
แบบนี้เปิดตัวเลยป่ะคะ
ไม่ค่ะก็คือจริงๆแล้วที่ที่ไปด้วยกันก็คือหลังจากที่สอบดำน้ำเสร็จก็เลยว่าไปกันทั้งทริปทั้งทุกคนที่ไปดำก็คือมีโอกาสได้ไปดำใครๆก็อยากดำมาลดีฟอะค่ะ
เออ
ก็เลยได้ไปดำกันที่มาลดีฟ
อันนี้นัดกันไปหรือเปล่าครับกับ
ก็คือตอนตอนก็คือนัดกันไปทั้งกลุ่มที่ไปสอบด้วยกันตั้งแต่พัทยาค่ะ
เออ
ก็คือเหมือนเออเอออยากทุกคนก็อยากไปลองทริปแรกคือทริปดำน้ำที่มาลดีฟก็เออทุกคนก็อยากไป
นอกจากเค้กแล้วเขามีอะไรให้ไหมครับ
ไม่มีเลยค่ะก็
ตอนนี้ก็ยังไม่มีเนาะ
ยังไม่ได้ยังไม่มีอะไรค่ะคุณแม่ยังไม่ให้เลยค่ะป
เออ <laughs>
ปีนี้ไม่มีใครให้ของขวัญเลย
อยากได้อะไรจากเขาไหมคะน้องมีน
ไม่เป็นไรค่ะคือแค่แค่แค่ทุกคนอยู่ด้วยกันวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยเป่าเค้กกันทุกคนก็ happy แล้วค่ะ
เค้กอะไรอีกแล้วจะมีไหมคะสักกะลัดสองกะลัด
โอ้โหไม่ไหวค่ะ
ไม่น้อยใจนะที่เขาไม่ได้ให้ของขวัญ
เออ
ไม่เป็นไรค่ะก็ก็คือเราก็อยู่กันเป็นกลุ่มใหญ่ๆอะค่ะคือทุกคนก็ให้เค้กให้อะไรอย่างเงี้ยแค่นี้ก็ happy แล้วค่ะ
มีอะไรให้ตัวเองมีไหมคะ มีซื้ออะไรให้ตัวเอง
ยังไม่ได้ซื้อให้เลยค่ะตอนนี้รอของขวัญจากแม่จะจะได้น้องแมวแล้ววันนี้เพิ่งไปดูมา
เห็นบอกว่าเราอยากได้ของขวัญให้กับตัวเองเป็นแบบว่าสร้างบ้านให้เสร็จแล้วก็เรียนให้จบ
อันนี้แหละค่ะที่อยากอยากได้เพราะว่าบ้านคือแบบมันค้างคามานานเราไม่เสร็จสักทีอะค่ะ
อีกนานไหมคะ
น่าจะอีกสักพักค่ะเพราะว่าตอนนี้เหมือนมีปัญหาเรื่องแบบความล่าช้านิดหน่อย
น้องมิ้นมันมีข่าวเหมือนประมาณว่าเราสั่งน้องชายของเราไม่ให้ไปปาร์ตี้กับภูผาอันนี้ยังไงครับ
จริงค่ะ
ทำไมครับกลัว
<laughs> เพราะว่าน้องยังอายุสิบหกอะค่ะแล้ว
อ๋อ
แล้วปาร์ตี้มันเป็นแบบว่าคือพี่ภูผาเขาจะทำอีเวนต์ในผับมั้งคะตอนนั้นแล้วแล้วเรารู้สึกว่าคืออายุยังไม่ถึงแล้วไปยังไงก็ไม่ได้เข้าอยู่แล้วจะไปทำไมแล้วมันมันมันไม่เหมาะสมอะค่ะเราก็คือก็ก็ดุเขาจริงๆ
เป็นห่วงน้องใช่ไหมคะเลยสั่งห้าม
คือก็ก็คือคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ให้ไปอยู่แล้วค่ะก็คือเพราะว่าตามความถูกต้องแล้วคือเด็กยังยังเล็กอยู่คือเขาเพิ่งกลับมาจากอินเดีย ก็เป็นปกติในวัยเขาที่แบบอยากเห็นแสงสีเสียงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่เป็นเพราะว่าเรากลัวจะเป็นประเด็นเป็นปัญหาอะไรอย่างนี้ไหมครับแบบ
เปล่าค่ะเราบอกว่าไม่ต้องไปหรอกงานพวกนี้คือคือส่วนตัวมินไม่ชอบปาร์ตี้อะไรอย่างนี้อยู่แล้วก็บอกว่ามันแบบ ไม่รู้จะไปทำไมอ่ะยังเด็กอยู่
ทางพี่ภูผามีน้อยใจไหมครับที่เราสั่งน้องอย่างนั้นหรือว่าเขาเข้าใจ
ไม่ค่ะเขาก็ไม่ได้ชวน
เออ
<laughs> ไม่ได้ชวนน้องเพราะว่าน้องยังเด็กแต่ว่า น้องรู้ปุ๊บเอ้ยอยากไปอยากไปอะไรเงี้ยก็เลยชวนแก๊งเพื่อนๆเขามินก็บอกว่าไม่ต้องไป
ถ้าสมมติว่ามันมีแบบว่าเป็นแบบว่าเที่ยวอย่างนี้อีกแต่ไม่ใช่ปาร์ตี้เรายินดีให้น้องไปไหมครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นเป็นที่ที่เด็กเข้าได้อะไรเงี้ยก็ก็ได้ค่ะ
แต่น้องก็เข้าใจใช่ไหมคะ
เข้าใจค่ะก็ งองแงนิดหน่อยค่ะแบบเอ้ยทำไมอะไรอย่างเงี้ยคือแบบชวนเพื่อนแล้วมิ้นไปทำงานมาแล้วกลับมาถึงบ้านแต่งตัวเรียบร้อยนัดเพื่อนมาเจอกันที่บ้าน งงแม่กับพ่อก็งงว่าจะไปไหน
เรียกว่าน้องมิ้นเป็นแม่คนที่สองของน้องๆเลยดูแลแทนพ่อแม่หมดเลย
ก็จะดูแลช่วยช่วยช่วยอะค่ะเพราะว่า เด็กผู้ชายสามคนอะไรเงี้ยบางทีเขาก็อาจจะมีเป็นอย่างเงี้ยดื้อบ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ยค่ะ
อืมช่วงนี้น้องก็เข้าใจใช่ไหมครับสิ่งที่เราทำให้อะไรเงี้ย
เข้าใจค่ะตอนนี้ส่งกลับไปหมดทุกคนละ
ช่วงนี้
เขาไม่ได้งอนค่ะแต่แค่แบบงองแงนิดหน่อย
เราได้เจอพี่ภูผาบ่อยไหมครับตั้งแต่กลับมามาลดีฟ
กลับมาจากมาลดีฟยังไม่ได้เจอเลยค่ะก็ทำงานถ่ายละครทุกวัน
เห็นว่าเขาว่าทำงานหนักอะไรอย่างนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะเพราะว่ากำลังจะเปิดสวนสัตว์ด้วย
มิ้นจะมีเข้าไปช่วยอะไรไหมครับ
ไม่มีละค่ะงานตัวเองก็ก็เยอะ
เขามาระบายให้ฟังไหมคะเรื่องงานเขาหนัก
ถ้าเกิดเขา
ไม่นะคะดูดู happy อะค่ะเพราะว่าเห็นแบบสัตว์เข้ามาเยอะเลยอะ
ถ้าเกิดเขาชวนไปเป็น พี อาร์ หรือเลขาส่วนตัวอย่างเงี้ยยินดีไหมครับน้องมิ้น
จ้างให้เป็นพรีเซนเตอร์ดีกว่า
อ่า ไม่เอาค่าตัวเลยเนาะ
ไม่ได้สิ ไม่ได้สิก็ต้องต้องจ่ายด้วย
เออคนก็เลยแบบว่าแซวเอ๊ะพี่ภูผาจะเปิดสวนสัตว์อย่างนี้จะสร้างรากฐานเพื่อเก็บเงินมา อะไรอย่างนี้หรือเปล่าเออ
อ๋อ ก็เป็นธุรกิจของทางที่บ้านเขาอยู่แล้วค่ะนี้
ไม่ได้มาเพื่อจะมาตีตาจองเราเนาะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
แต่เหมือนทางฝั่งพี่สงกรานต์บอกว่าชอบเราเหมือนกันให้ภูผาเร่งทำคะแนน
อืมก็ดีค่ะพี่การก็ก็น่ารักคือเป็นพี่ที่แบบว่าก็ก็ได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกัน
เขามีแบบว่าคิดเรื่องอนาคตไหมครับกับกับเรา
โอ้ยไม่มีเลยค่ะเรื่องอนาคตยังไม่ได้คุย
ตอนนี้ความสัมพันธ์เราพัฒนากันมากขึ้นไหมครับ
ก็ก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีดีกันคุยกันแบบแบบในเรื่องที่แบบบางทีที่คุยได้แต่บางเรื่องก็แบบเออเว้นไว้ในระยะห่างบ้าง
เออ แต่หลายๆคนเห็นว่าเราทั้งคู่เหมือนดูหวานขึ้นอะไรอย่างเงี้ยน่าจะกระชับความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นแล้วนะอะไรอย่างงี้
ยังค่ะยังยังเหมือนเดิม
กลัวคนจะมองว่าเราปากแข็งไหมครับ
ก็คือเราก็ยังให้ความเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะเพราะว่าหนูอยากเร่งทำงานทำบ้านทำอะไรหลายอย่างช่วงนี้คือไม่ไม่ได้อยากไปแบบโฟกัสว่าคบกับใคร
ทางตัวพี่เขาก็เข้าใจเนาะ
เขาก็เข้าใจเขาก็เฉยๆค่ะไม่ได้อะไร
ตอนนี้เรียนก่อนเนาะ
ใช่ก็เร่งเรียนให้จบ
ฝ่ายชายเขาไม่ได้ออกตัวอะไรที่จะแบบจีบเราอย่างเป็นทางการหรืออะไรยังไงเลย
เขาก็เรื่อยๆปกติอย่างเงี้ยตั้งแต่แรกก็ยังเหมือนเดิมค่ะ
โอเค โอเคครับ
ค่ะ
เอ๊ะขอหน่อย